พวกเธอทุกคน
ครับ
ไปเรียนพิเศษกับครู
ครูจิตใจเมตตา
ทุกวันค่ะหลังเลิกเรียน1 ชั่วโมงครูขอส่วนวันเสาร์ขอบ่าย 2เรียนเคารพครู
โอ้ย สวัสดีครับคุณครู
ขออนุญาตนะครูมาช้า5 นาทีไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวครูสอนเลยไปให้20 นาที อ่ะ การบ้านที่สั่งไปชั่วโมงที่แล้วเสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วครับครู
เด็กชายอาร์ต
ครับ
เก็บการบ้านมาส่งครูค่ะ
ครับผม
คนขยันหมั่นเพียร มันจะต้องได้ดีครูกว่าจะจบปศ.4 มานะ ครูเรียน 4-5 ครั้งเลยนะว่า ไม่ใช่เรียนเก่งไม่เก่งครูไม่มีเงินค่าเทอม เพราะฉะนั้นเรามีเงินค่าเทอมพ่อแม่ส่งเรียนนะลูกเนาะต้องตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ได้ครับครู
พร้อมกันตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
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 อะไรเนี่ย
อะไรครับครู
ผิดหมดเลย ผิดหมดเลย พวกเธอทำการบ้านยังไงกันเนี่ยฮะดู มันผิดหมดเลย โอ้โห ถ้าเรียนไปเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเรียนเลยจบไปก็ไม่มีคุณภาพมี5 ข้อผิด5 ข้ออ่ะ การบ้านแค่5 ข้อถ้าทำผิดน่ะ
ทำไงดีอะครับครู
ครูอยากให้พวกเธออะ จบไปและเป็นนักเรียนที่ดี
ครับผม
เอางี้นะ พวกเธอทุกคน
ครับ
ไปเรียนพิเศษกับครู
ครูจิตใจเมตตา
ทุกวันค่ะหลังเลิกเรียน1 ชั่วโมงครูขอส่วนวันเสาร์ ขอบ่าย 2ที่สำคัญคือครูเก็บไม่แพง
อ้าว ครูไม่ได้สอนฟรีเหรอคะ
70 บาทค่ะแต่ว่าขออนุญาตคือวันเสาร์เนี่ยทุกคนมาบ่าย 2ห้ามกินข้าวเที่ยงมา
ครูจะเลี้ยงข้
าว
คุณแม่ครูขาย16 บาทต่อ1 จาน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเตรียมเงินมาทั้งหมด
86
ทั้งหมด
86 บาท
ค่าเรียน
70
ค่าข้าว
16
รวมเป็น
86
ผ่อนได้ไหมครับครู
อะไรนะ
ผ่อนได้ไหมครับแม่ผมให้วันละ20
ผ่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า คนเราจะเก่งเราต้องลงทุน พูดพร้อมกันค่ะ86 บาท
86 บาท
ค่าเรียน70
ค่าเรียน70
ค่าข้าว16
ค่าข้าว16
ให้
กูท่องเพื่อ
นั่นน่ะดิ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า